5 สิ่งที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับเกมโปเกมอนว่ามันสุดยอดขนาดไหน สิ่งแรกเลยคือมันมีแฟนเกมมากมายเหมือนกับ Palworld อยู่ดีๆ 2 อาทิตย์ที่แล้วผมได้ดูวิดีโอ PokeTuber เล่น fan-made แฟนเกมนี้นั่นก็คือ This Gym of Mine ก็คือแทนที่คุณจะเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ไปสู้กับจิม คุณกลายเป็น gym leader แทน เล่นแบบนี้สนุกกว่ามากเลย เพราะว่ามันทำให้คุณต้องคิดอะจำเป็นต้องคิดว่าทีมของเราเลือกได้แค่ธาตุเดียว คุณจะจัดทีมยังไงให้คุณสามารถสู้กับคนที่มาท้าคุณได้ ก่อนหน้านี้ผมเล่นโปเกมอนตอนเด็กๆ ผมก็ไม่รู้อะไรแค่กดยิงโจมตีโจมตีโจมตีอย่างเดียวแล้วก็ชนะได้ไง เพราะมันก็ไม่ได้ยากอะไรเกมไม่ได้ยากอะไร แต่ว่าโปเกมอน fan-made เนี่ยยากครับ คุณจำเป็นต้องคิด ก็เลยมาพูดถึงข้อ 2 ที่ผมไม่เคยรู้เลยเกี่ยวกับโปเกมอนก็คือโปเกมอนแต่ละตัวมันมี ability ความสามารถ แล้ว skill ก็มีความสามารถแตกต่างกัน มี combo แตกต่างกัน Baby โปเกมอนสามารถเอาชนะโปเกมอนในตำนาน Legendary ได้ทำให้ผมคิดว่ามันน่าสนใจมาก ๆ ถ้าเกิดว่าเกมสามารถทำออกมาให้คุณสามารถค้นคว้าอะไรใหม่ ๆ สร้างสรรค์อะไรใหม่ ๆ ออกมาได้นะ ไม่เหมือนกับเกมหลายเกมที่เลเวลน้อย ๆ ไม่มีวันสามารถทำอะไรเลเวลเยอะ ๆ ได้ ที่ผมเล่นไปแล้วก็คือเล่น grass type grass ตอนนั้นก็คือเล่นไปเพราะว่าคิดว่า type grass มันอ่อนแอที่สุด ก็คืออยากจะได้ให้ยากที่สุดนั่นเอง แต่ว่าพอ search ดูใน YouTube แล้วก็มีคนเล่น grass ไปแล้ว มีคนเล่นธาตุอื่นไปแล้ว อันนึงที่ยังไม่เห็นก็คือธาตุน้ำแหละ water flying no ผมก็เลยอยากจะเลือกอะไรที่แบบไม่มีใน YouTube อะนะ เนี่ยเจ๋งดี มันก็ไม่ว่าคุณจะเลือกจิมของคุณเป็นธาตุอะไร มันก็จะมีโปเกมอนเริ่มแรกให้ 3 ตัวให้คุณเลือก ผมจะเลือกชินชอนะ คุณจะได้เห็นชีวิตของการเป็น gym leader แทนที่จะเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์อย่างที่คุณเล่นโปเกมอนในทุกภาค ที่คนบ่นกันว่าโปเกมอนไม่ทำอะไรใหม่ๆเลย จนทำให้ Palworld สามารถฮิตได้ขนาดนี้ในปีนี้เนื้อเรื่องก็คือคุณเป็น gym leader ในเมืองนี้ เมืองที่มีคนนี้ที่มาคุยกับเราเป็น mayor หรือคนคอยดูเมืองนะ เกิดเหตุว่า gym leader คนที่แล้วเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาก็ทิ้งเมืองนี้ไป เราก็มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วกัน เกิดอะไรขึ้นกับ gym leader คนที่แล้ว mayor ก็บอกว่าเดี๋ยวจะแนะนำอะไรทุกอย่างให้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน มาถึงก็ให้โปเกบอลเลย แล้วบอกว่าอย่าทิ้งเมืองนี้ไปเหมือน gym leader คนที่แล้ว Potion อย่างที่ 3 ก็คือไม่เคยรู้มาก่อนว่าโปเกมอนนั้นมันมี nature ของมันหรืออุปนิสัย อันนี้ก็คือ bold nature มันจะทำให้ stat แตกต่างกันไปเวลา level up นะ nature ที่ผมต้องการก็คือ timid บวก speed ลบ attack เพราะว่าชินเชาเนี่ยมันเป็นสายเวท มันก็จะมีเนี่ยนะ Attack กับ Special Attack เห็นไหม Special Attack มัน 11 ขณะที่ Attack มันเป็น 9 เราก็ต้องเลือก skill แต่เป็นเวทมนต์ Special Attack นี่ก็คือไม่เคยรู้มาก่อนว่ามี Nature ตรงนี้นะ มีตั้งแต่ภาค 1 แล้ว Bold Nature เป็น Nature ที่ผมไม่ต้องการ ถ้าเกิดเป็นภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 เนี่ยทำอะไรไม่ได้ก็ต้องพยายามจับโปเกมอนให้ได้ Nature ที่ต้องการ แต่ว่าอันเนี้ยมันประมาณภาคหลังแล้วอะมันจะมีมิ้นท์ขาย ถ้าให้โปเกมอนกิน mint stat มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นตาม nature นั้นนะ เราก็ต้องไปซื้อที่มิดมิ้นท์มาให้โปเกมอนกิน นั่นคืออย่างที่ 3 แล้วนะ อย่างที่ 4 ก็คือไม่เคยรู้มาก่อนว่าโปเกมอนมีค่า IV ถ้าคุณดูโปเกมอนเลเวล5เนี่ย stat มันควรจะเหมือนกันใช่ไหม แต่ก็ไม่เหมือนกัน IV สูง stat ก็จะสูงกว่า แล้วก็เวลา level up ไปก็จะมี stat สูงกว่าโปร Gamer เขาก็จะแบบเอา IV ที่ IV 31 ทั้งหมดนะ ทั้ง Attack Defense HP อะไรอย่างเงี้ย ต้องฟักไข่โปเกมอนกันแบบเป็นวันๆอ่ะ เพราะงั้นเราไม่สามารถทำอะไรได้เรื่อง IV แต่ที่เราสามารถทำได้ก็คือ EV EV ก็คือคุณจะได้รับค่า stat จากโปเกมอนที่คุณเอาชนะได้ เราลองหาโปเกมอนต่อสู้ดู Scatterbug Hi นี่เห็นไหม EV yield ถ้าเกิดเราชนะ Scatterbug ได้จะได้ 1 defense แล้วผมต้องการ 8 defense EV เนี่ย มันจะตันที่ 508 แล้วก็ 4 EV คือ 1 status เพราะว่าจิมเราต้องเป็นธาตุน้ำนะ แล้วผมก็ไม่ต้องการได้ defense มากขนาดนั้นในตอนนี้ นี่ก็ Scatterbug ลองสู้กับไอ้นี่ดู <coughs> Rattata เห็นไหมบวก1 speed เรียบร้อย พอมันขึ้นว่าคุณได้ EXP แปลว่าคุณได้ EV แล้ว ตอนนี้ speed ได้0บวก1เพราะยังไม่ได้ save ถ้าเกิด save ก็จะเขียนตรงนี้เป็น 1 อันนี้เป็นวิธีของผมนะ เวลาเอาชนะ Battle เนี่ย ใน fan-made ในเกมนี้ เราก็ได้ค่ากิตติศัพท์เพิ่มขึ้น ข้อ 3 คือ IV ข้อ 4 คือ EV ก็คือไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอะไรขนาดนี้ มีตั้งแต่ generation แรกแล้วนะ ภาคแรกเลย คือถ้าเกิดคุณดู EV ดีๆคุณเลี้ยง EV ดีๆไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนไหน อย่างเช่นปิกาจูภาคแรกตอนเด็กๆผมเล่นก็คือทำไมอ่อนแอจังไม่สามารถเอาไปสู้กับอะไรอย่างหลังๆได้เลย ไม่สามารถสู้กับมังกรที่โตเต็มวัยได้เลย ถ้าเกิดคุณเลี้ยงปิกาจูแล้วก็คุณควบคุม EV ดีๆสู้ได้ครับนั่นก็ไม่เคยรู้มาก่อนแล้วก็ทำให้ผมชอบเกมนี้ขึ้นมากๆเมเยอร์บอกว่ามีบ้านให้เราอยู่ด้วยนะ นี่เลย gym leader เป็นงานที่กิตติศัพท์ดี แล้วก็มี TM ประจำจิมของเรา นั่นคือ TM ธาตุน้ำ เหมือนกับเวลาคุณเล่นเกมโปเกมอนครับ คุณชนะจิมอ่ะ คุณมักจะได้ TM ไง พวกแก๊งมายึดเมืองนี้ แล้วบอกห้ามช่วยเหลือ gym leader สวยละ ถ้าเป็นโปเกมอนที่ผมไม่ต้องการขึ้นมา โอ้ไม่นะ เหมือนกับมันบวก1 attack บวก1 attack ผมไม่ได้ต้องการ attack ผมต้องโหลดใหม่เฮ้ยข้อ 5 ก็คือแอนิเมะโปเกมอนนะ ซึ่งดังมากๆ ตอนเด็กๆผมไม่ค่อยชอบนัก เพราะว่าคิดว่าตัวโกงมันไม่ค่อยดีอ่ะ คิดว่าแก๊ง Rocket มันติงต้องเกินไปอ่ะ ตอนเด็กๆผมชอบแบบ One Piece อะที่แบบตัวโกงยังซีเรียส ถึงแม้ว่าจะมีอะไรตลกขบขันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะ โปเกมอนไม่กินใจมากนะ แต่ว่าตอนที่ผมสอนภาษาอังกฤษอยู่ ผมก็แนะนำให้พ่อแม่เด็กให้เด็กดูโปเกมอนนะ เพราะว่ามันใช้คำที่แบบง่ายแล้วก็โอเค คือ Nintendo นั้นพยายามให้ทุกเกมทุกอย่างที่เขาสร้างนั้นเป็นสำหรับคนทุกเพศทุกวัยนะ ก็เลยทำให้ Palworld ทะลุตลาดมาได้ด้วยโปเกมอนด้วยปืน แล้ว Nintendo ก็ฟ้อง Palworld แล้วนะ แต่ไม่สามารถฟ้องเรื่องดีไซน์โปเกมอนได้หรอก เพราะว่ามันมี parody ปกป้องอะนะ parody ก็คือแบบการล้อเลียนอะยังไงก็ไม่โดน แล้วก็ดีไซน์อะดีไซน์เป็นอะไรที่ คือกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยมีไว้ปกป้องลิขสิทธิ์ไงไม่ใช่มีไว้โจมตีคนอื่นไงเพราะงั้นดีไซน์ไม่ได้ แต่ว่า Nintendo ฟ้องที่ระบบเกม ระบบการโยนบอลจับ monster ซึ่ง Nintendo ก็ไม่ใช่เกมแรกที่แบบทำระบบเรื่องจับ monster อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าพูดถึงอย่างที่ 5 ก็คือ ไม่เคยรู้มาก่อนว่า ไอ้ที่ผมบอกว่าการ์ตูนโปเกมอนแอนิเมะที่ผม ไม่ชอบนักอะ มันก็มีบางตอนหรือหลายตอนด้วยที่มันโอเคอะอย่างเช่น มีตอนหนึ่งที่ เหมียว เนียสภาษาไทยคือเนียสส่วนฉันก็เนียสเล่าว่าทำไมเขาถึงพูดภาษาคนได้นะโปเกมอนอื่นพูดภาษาคนไม่ได้ นั่นคือ เขาอยู่ที่ฮอลลีวูดไม่มีกิน 1 HP ผมต้องการ 248 HP เพราะงั้นได้ แล้วหลังจากนั้นน่ะ เนียส ก็ได้ไปเห็นโปเกมอนสาวสวย แล้วเนียสก็แบบพยายามจีบ แต่ผู้หญิงตอบว่าดูเจ้าของฉันสิ เขารวยเขาให้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ แต่ว่านายเป็นแค่แมวข้างถนน นายมีอะไร นายไม่ใช่มนุษย์ แล้วเนียสก็เลยแบบพยายามยืนตัวตรง แล้วก็พยายามฝึกพูดภาษามนุษย์จนพูดได้ แล้วก็ในเรื่องโปเกมอนเนี่ย อะไรที่มันลึกซึ้งเนี่ย หลายครั้งมันก็ผ่านทางเนียสเนี่ยแหละ ก็เลยทำให้แบบชอบตัวละครตัวนั้น แล้วก็คิดว่า เอ้ย โปเกมอนที่ผมดูถูกตั้งแต่เด็กอ่ะ มันโอเคอ่ะ ต้องไปหาอะไรธาตุน้ำ
似轻舟，有你相伴，这一路多么多么自由。
คือมันโอเคอ่ะ แล้วก็ถ่ายทอด message ที่ ดีโอเคอยู่อ่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะสำหรับผู้ชายอย่างพวกเรานะ ก็คือเรื่องผู้หญิงแหละที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจทำอะไรได้นะ <laughs> ก็ผมชอบ message อะไรแบบเนี้ย เพราะงั้นผมเลยชอบ Star Wars ไง ที่อนาคินทำทุกอย่างเพื่อช่วยแพทเม่ เอ้ย
记得是老套的酒。
Star U เอามาต่อสู้กับโปเกมอนอะไรที่เราสู้ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ต้องการ EV แล้วกัน เอ้ย Star U บวก1 Speed บวก1 Speed ได้
总归说不够。
Yes แต่มันไม่ใช่สาย Attack อะนะ ขอผมไปหาโปเกมอนสาย Attack หน่อย ต้องมีโปเกมอน3ตัวถึงจะเปิดจิมได้ เอ้ยเดี๋ยวนะ รู้สึกว่าผมยังไม่ได้นับ Staryu ถูกไหม ผมมัวแต่พูดไง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมตอนตัดต่อนั้นผมดูได้ ลอง Super Rod นะ เฮ้ย What the
玩耍
อ๋อสมอเรือผม <laughs> นึกว่าเป็นโปเกมอนในตำนาน Dhelmise โอ้เป็น Ghost ด้วยอ่ะ บวก2 Attack
听错了风
ตกใจเลยนึกว่าเป็นโปเกมอนในตำนาน มาอีกแล้ว ผมไม่ต้องการคุณครับ มีแต่คุณน่ะ เอาอีกแล้ว แต่เราต้องการ speed อะนะ จัดการไป มันไม่มีตัวอื่นเลยเหรอ ในเว็บบอกว่าสามารถจับอะไรได้บ้างมีนะ Corsola นี่ไง Miser Marsh Fishing นี่ไง Jellicent นี่ไง Quagsire Miser Marsh Seismitoad อันนี้คือ Miser Marsh ใช่ไหม
真情
ลองหาดู
相守
Woobat Woobat ไม่สามารถเอาเข้าร่วมจิมได้ 1 Speed ได้เลย บางทีผมก็เช็คว่า ตัวนี้สามารถเข้าร่วมจิมผมได้ไหม เพราะว่ามันให้ นี่ไง Corsola yes เพราะว่ามันให้นี้ มันให้ข้อยกเว้นก็คือโปเกมอน2ตัว สามารถไม่เป็น type น้ำ water ได้ แต่ว่าจำเป็นต้องเรียนรู้TM ที่เป็น signature move ของจิมของเราได้ถึงจะนับได้นะ เดี๋ยวผมให้ดู defense 1 SP defense 1 SP defense ผมไม่ต้องการอ่ะ ซวยละ หายากด้วย ต้องรันอ่ะ บ้าเอ้ย ต้องให้ Staryu จัดการอ่ะ เหมือนว่าจับก็จะได้ EXP ด้วยไง Stunfisk นี่ได้แน่นอน เอ้ย มันเป็น ground กับ electric เอามาก็ไม่มีประโยชน์หรอก บวก2 HP กูมี่ได้ไหม กูมี่เป็น grass ไม่ได้หรอก กูดรา กูดรา ซิโกล กูดรา กูมี่บวก special defense ไม่ต้องการ เสียดาย อุตส่าห์เจอไอ้นั่นแล้วอะ คอโซล่าที่ผมต้องการเลยอะ เฮ้ย เย้ Staryu จะสู้ไหวไหมเนี่ย Harden ทีหนึ่งก่อนแล้วกัน นั่นไง จับแล้วได้ EXP ก็แปลว่าจับก็ได้ EV ซายุผมจะไม่แคร์เรื่อง EV นะ เพราะว่าเป็นตัวไม่สำคัญ ไอ้โคซอร่าเนี่ยอาจจะเป็นตัวสำคัญ เรามี 3 ตัวแล้วนะ 16 14 15 โอ้โคซอร่าเก่งกว่าเยอะเลยอะ อยากจะหาสักตัวหนึ่งที่แบบเป็น Attack อะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องซีเรียสมากหรอก เพราะว่า คงจะไม่ใช่ โปเกมอนหลักของผมนะ ให้ Attack คอซอร่าไปแล้วกัน Scraggy +1 Attack อีกแล้ว เฮ้ย ขอโทษด้วยคอซอล่า Attack ไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่าไอ้นี่มันเป็นสายเวทไง อันนี้ที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้วนะ ถ้าเกิดว่าโปเกมอนสามารถเรียนรู้ Move Signature ของเราได้ 2 ตัวก็จะยอมให้อยู่ในทีมได้ แต่ว่าอันนี้คือทีมน้ำ อีก 4 ตัวก็ต้องเป็นโปเกมอนธาตุน้ำเท่านั้น หน้าที่ของเราก็คือแบบ ต้องมี gym trainer อยู่ในจิมให้ฝึก แล้วก็ เราสามารถลงทุนสร้างตึกสร้างเมืองอะไรได้ เราก็จะได้เงินตอบแทนกลับมา ก่อนหน้านั้นก็คือ ต้องรับสมัครคน ไกด์หน้ายิมก่อน มันก็จะมีให้เลือก 3 แบบนะ gym guide ก็คือกลางๆ Old gym guide ก็คือ คนที่มาก็จะไม่ยากมาก gym girl เพราะเป็นผู้หญิงสาวสวย คนที่มาก็จะแบบโปเกมอนเทรนเนอร์แข็งแกร่งแข็งแกร่ง มากันมากมายเลย เพราะอยากจะโชว์สาวสวยว่า เอ้ย พี่เจ๋งนะน้องอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็เลยเลือกอันยากแล้วกัน นี่ไง นี่ gym girl ที่เรา จ้างให้มาอยู่ข้างหน้า gym girl บอกว่า mayor ให้เบอร์ mayor แล้วก็เบอร์ตำรวจมาด้วย แล้วก็เบอร์ hotline gym leader มาด้วย gym leader จะมีปัญหาอะไรทำไมต้องมีเบอร์ฮอตไลน์ ก่อนที่จะเริ่ม ผมคิดว่าไปต่อสู้ข้างล่างก่อนแล้วกัน มาเก็บของแล้วก็ถ้ามีเทรนเนอร์ให้ต่อสู้ก็สู้ให้หมดเลย รัตท่าบวก1 speed เอาชินเชาเข้ามา เยอะจังเลย บวก1 speed ลืมไปเลยว่าเรามี TM Signature ของเราที่สามารถใช้เท่าไหร่ก็ได้ไม่หมดไป Scald 80 อู้แล้ว burn ด้วย ดีกว่า Water Gun มากๆ ลืมใช้ TM ไม่หายไปนะครับ เพราะว่าเป็น Signature ของเรา มีแจกให้เทรนเนอร์ มีแจกให้ใครต่อใคร ผมว่าสอนให้ทุกคนเลย เพราะว่า 80 นี่คือแบบ move ดีสุดแล้วล่ะ บวก1 Special Attack ไม่ต้องการ เดี๋ยวผมขอต่อสู้กับทุกคนที่นี่ก่อนจะได้จำได้ว่า ตรงจุดเนี้ยสู้ไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย Fetchling นกมักจะบวก Speed Hoppip บวก1 Special Defense ซึ่งเราไม่จำเป็น เราก็ให้โปเกมอนเลเวลน้อยๆมาเอา EV ตรงนี้ไป ต้องแบบเลี้ยงได้แค่ทีละตัวเท่านั้นเอง โอ้มันชนะทางเราเว้ย เรา Confuse Ray ไป อือหือ โชคดีที่ Signature Move ของเราแรง ฟูชิอาน่า บวก Attack เนี่ยพอสู้กับเทรนเนอร์เราก็จะเอาโปเกมอนตัวอื่นขึ้นไปสู้ก่อน เอา EV ดีๆมาให้โปเกมอนที่เราเลี้ยงโปเกมอนหลักของเรา Flabebe Special Defense มันชนะทางเราอีกแล้ว เอ้ย Flabebe นี่เป็นธาตุ Fairy โอ้ ตัวสำคัญเลย เอ้ย ไม่ แกงก้าไม่สามารถเรียนรู้ Scald ได้ โอ้โห เสียดายมากเลยอะโปเกมอนโปรดผมเลยอะ แล้วมันบวก Special Attack เพราะงั้น หนี Murkrow บวก1 Speed Sableye เฮ้ย ดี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  ไม่ มันเรียนรู้ move เราไม่ได้ Soothe Bell เป็นไอเทมที่ จะทำให้โปเกมอนเป็น friendly มากขึ้น แล้ว friendly มันจะต่อสู้ดีขึ้นนะผมคิดว่า โอเค นั่นก็สำหรับพื้นที่ข้างล่างนั่น จบแล้ว เดี๋ยวเรามาจบ part นี้กัน โดยการเปิดยิม 1 วัน Starly Last Ellen ครั้งต่อไปเจอกัน คนต่อไป โอ้อันนี้ไม่ง่ายอันนี้ไม่ง่าย โอ้โห Voltorb บวก Speed เอื้อ เอื้อ เอ้ย โอ้โห อดได้ Speed เลยอะ ซูแบทเป็น Speed แต่ว่าไม่มีชินโชอยู่แล้วอะ คนต่อไป นักวิทยาศาสตร์ Gladstone โอ้ไอ้นี่เลย ไอ้นี่ตัวยากเลยอะบวก1 defense ไม่ต้องการขนาดนั้น ไม่ต้องการขนาดนั้น เอามันให้ตายไปก่อน confuse มันก่อนดีไหม ไม่ มันน่าจะตายอยู่ 15 เอ้ย ต้อง confuse เพราะว่าเลเวลมันมากกว่าเรา มันมีความสามารถ Dragon Rage นั่นไง แล้ว skill อะมันแบบ damage 40 ไง คือทีเดียวตาย ไม่ว่าใครก็ทีเดียวตายอะโอเค มันตีตัวเองไป ตีตัวเอง ตีตัวเอง โอ้โห จบเลย ชินเชาเนี้ย ผมต้องยอมโดนมัน เพราะว่าผมไม่ต้องการ EV บวก1 defense ผมจะเอา8 defense ได้ ไอ้นี่ฝึกมา 15 วันเลย Camper Jacob โอ้โห ชินเชาเหมือนกับเราเลย ชินเชาบวกอะไร ชินเชาบวก1 HP ซึ่งผมจะเอา HP Golett บวก1 Attack Fletchling บวก Speed โอเค จบวัน นี่ก็คืองานของเราทำเป็นงานเลย ผมว่าเกมไอเดียเกมดีมากเลยอะแล้วก็ทำให้คุณต้องคิดด้วยว่าในทีมของคุณนั้นต้องเป็นยังไง หลังจากจบงานแล้วก็มา break room เนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเทรนเนอร์มาซ้อมคุณจะได้ไอเทมดี จบวันแรก จบวันอย่างเงี้ย โอ้3 วันละ จบวันอย่างเงี้ยก็ทำให้คุณได้เงิน เราได้เงิน 2,000 เช็ค mailbox มี Painter Anna นะครับ ต้องการเข้าร่วมเป็น gym trainer เจคอบด้วยสนใจเข้าร่วมไม่ใช่เพราะว่ามีสาวสวยเป็นไกด์อยู่หน้าจิมหรอกนะ ในวงเล็บ <laughs> โอเค นั่นแหละ แล้วก็มี gym trainer แล้ว อย่างตอนที่คุณเล่นโปเกมอนภาคปกติอ่ะ คุณเข้าไปในจิมอ่ะ คุณก็ต้องผ่านเทรนเนอร์ก่อน ก่อนที่คุณจะเจอกับ gym leader ใช่ไหม เช่นเดียวกันนั่นก็คือ gym trainer เดี๋ยวลงไปข้างล่างอ่ะ มันจะมีโปเกมอนดีอ่ะโปเกมอน starter แต่ว่าไว้ part หน้าแล้วกัน เพราะว่า part นี้ก็คือ 5 สิ่งที่ผมไม่รู้ แล้วมันทำให้ผมชอบโปเกมอนขึ้นมามากเลย ผมอาจจะเป็น PokeTuber ก็ได้ ขอบคุณทุกคนที่รับชม อย่าลืมมาอยู่นำเทรนแล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย
Đây. Các bạn hai con xin người con.
ของโปรดแดนครับ
Các bạn xong rồi không? Xong đi. Để cho đi ra đi, cho đi tiếp theo này. Con sao mà ăn chậm hay nhỉ?